Hello สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะนำเสนอคลิปเรื่องของการคำนวณเลขฐานในส่วนของการลบเลขฐานค่ะนะคะ ในบรรดาการคำนวณทั้งหมดของเลขฐานนะคะ การลบเลขฐานจะง่ายที่สุดค่ะนะคะ และในขณะที่เราสามารถลบเลขฐานในฐาน 10 ได้ เราจะสามารถลบเลขฐานในฐาน 2 ฐาน 8 ฐาน 16 ได้ค่ะ โดยผลลบที่ได้นะคะ จะไม่เกินค่าของฐานอยู่แล้ว เนื่องจากเรามีวิธีการที่ลักษณะเดียวกันกับการลบฐาน 10 นะคะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะลบเลขฐานได้อย่างไร ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลบเลขฐานกันนะคะ ในการลบเลขฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐาน 2 ฐาน 8 ฐาน 16 หรือฐาน 10 เองนะคะ ในทางคณิตศาสตร์คือเขาจะใช้หลักการเดียวกันนะคะ ในกรณีที่ตัวตั้งมากกว่าตัวลบ ลบได้เลยนะคะ แต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ วิธีการของเราก็คือ ให้ตัวตั้งไปขอยืมจากหลักข้างหน้ามานะคะ ซึ่งถ้าเป็นเลขฐาน 10 การขอยืม 1 ครั้งจะได้มา 10 ค่ะ แต่ถ้าเป็นเลขฐาน 2 นะคะ การขอยืม 1 ครั้งจะได้มา 2 ค่ะ การเป็นเลขฐาน 8 ก็การขอยืม 1 ครั้งจะได้มา 8 และในฐาน 16 นะคะ การขอยืม 1 ครั้งจะได้มาจำนวน 16 ค่ะนะคะ หลักการลบก็คือเมื่อเรายืมมาแล้ว เราจะนำตัวที่เรายืมมามาบวกกับตัวตั้งที่เรามีอยู่นะคะ แล้วจึงจะสามารถลบกับตัวลบที่มีจำนวนมากกว่าได้นะคะ ซึ่งหลักการลบในที่นี้คือทั้งเลขฐาน 2 ฐาน 8 ฐาน 16 แล้วก็ฐาน 10 เราจะใช้หลักการเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างการลบในเลขฐาน 10 ก่อนนะคะ สมมติว่าเรามีเงิน 1,000 บาทค่ะนะคะ เราซื้อของไป 547 บาทอย่างนี้ค่ะนะคะ การลบตัวนี้จะค่อนข้าง คือจะต้องขอยืมหลักข้างหน้าหลักข้างหน้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ในการลบค่ะ วิธีการลบของเราก็คือนะตัวตั้งเป็น 0 ค่ะ ตัวลบเป็น 7 0 ลบ 7 ไม่สามารถลบได้นะคะ ไม่สามารถลบได้ก็คือ วิธีการก็คือ 0 ตัวนี้นะคะ จะไปขอยืมจากหลักข้างหน้ามาค่ะนะคะ ขอยืมมาค่ะ เวลายืมนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้หลักข้างหน้ามันไม่มีนะคะ หลักนี้หลักที่ 2 ก็จะไปขอยืมหลักที่ 3 มาอีกค่ะนะคะ ไปขอยืมมาอีก ไม่มีอีกค่ะ ถ้าไม่มีก็ไปยืมหลักข้างหน้ามาอีกหลักนึงนะคะ เพราะนั้นหลักแรกหลักที่ 4 1 0 0 0 1 ตัวนี้ 1 ตัวนี้ก็คือถูกยืมนะคะ ตัวที่ถูกยืมจะถูกลบทิ้งไป 1 นะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะหายไปเหลือ 0 นะคะ เหลือ 0 นะคะ ทีนี้การยืมครั้งที่ 3 ค่ะ หลักที่ 0 ตัวที่ 3 ตัวนี้คือ 0 มาขอยืม 1 นะคะ ยืมมาแล้วจะได้มา 10 ค่ะ นะคะได้มา10นะคะได้มา10ค่ะ พอตัวที่2รู้ว่าไอ้ข้างตัวที่3มีแล้วนะคะตัวที่2มาขอยืมตัวนี้ตัวนี้จะเหลือ9ใช่ไหมคะแล้วที่ได้มาก็จะได้มา10ค่ะ นะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อตัวแรกรู้แล้วว่าตัวที่2มีตัวแรกก็จะมาขอยืมตัวที่2ซึ่งตัวที่2นะคะการถูกยืมไปจะลบออกไป1นะคะแล้วก็ที่ถูกยืมไปจะได้ไป10ค่ะ จะได้ไป10นะคะเพราะฉะนั้นการลบของ ตัว 1,000 ลบด้วย547ตัวนี้นะคะหลักที่1ก็คือ0ตัวนี้ไปถูกยืมมาแล้ว0ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ10 10ลบ7ก็จะเหลือ3ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะถูกยืมไปแล้ว1จาก10เหลือ9นะคะ9ลบ4ก็จะเหลือ5ค่ะ นะคะแล้วก็ตัวที่3ค่ะถูกยืมไปแล้วก็จะเหลือ9เช่นกันนะคะ9ลบ5ก็จะเหลือ4ค่ะ นะคะและตัวสุดท้าย1ตัวนี้หมดไปแล้วนะคะเพราะนั้น0ลบ0ก็คือไม่มีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นผลลบของตัวนี้นะคะ มีเงินอยู่ 1,000 ใช้ไป547บาทนะคะเราจะเหลือเงินอยู่453บาทนะคะนี่คือวิธีการลบในฐาน10ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการลบของฐาน2ก็เช่นเดียวกันค่ะ ฐาน2นะคะเวลาลบนะคะเวลาไปยืมค่ะอย่างนี้นะคะถ้าหลักที่1ไม่มีไปยืมหลักที่2นะคะหลักที่2เวลายืมก็จะหมดไปนะคะก็จะเหลือ1นะคะถ้า1ก็จะเหลือ0นะคะแต่เวลายืมมาจะได้มา2ค่ะจะได้มา2ค่ะดูตัวอย่างนะคะดูตัวอย่างการลบฐาน2นะคะ เป็น1001ค่ะ นะลบด้วย110แบบนี้ค่ะลบนะคะ ตัวจากตัวอย่างนะคะ1001ลบด้วย110ค่ะ ดูที่หลักแรกนะคะ1ลบ0ลบได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตัวตั้งมากกว่าตัวลบ1ลบ0เหลือ1นะคะ เหลือ1นะคะทีนี้พอมาถึงตัวนี้ค่ะนะคะ0ตัวนี้ลบ1ไม่ได้ค่ะ0ไปขอยืม0ในหลักที่3นะคะ ไปขอยืม0ในหลักที่3ค่ะนะคะหลักที่3ก็ไม่มีอีกค่ะ หลักที่3ก็ไปขอยืม1อยู่ที่หลักที่4เพราะนั้น1ตัวนี้หมดนะคะหมดค่ะ แต่0ตัวนี้นะคะหลังจากขอยืมแล้วจะได้มา2ค่ะ นะคะถ้าหลัก2ฐาน2ยืมมาจะได้2ฐาน10ยืมมาได้10นะคะเพราะฉะนั้นยืมมาแล้วได้2ค่ะ0ตัวที่2รู้แล้วว่าตัวที่3มีก็มาขอยืมนะคะขอยืมตัวนี้ก็จะเหลือ1ค่ะ แล้วก็ได้มา2นะคะได้มา2ค่ะ ทีนี้2ลบ1นะคะลบได้เลยนะคะเพราะว่าตัวตั้งมากกว่าตัวลบอยู่แล้ว2ลบ1เหลือ1ค่ะ นะคะแล้วก็1ตัวนี้ค่ะ ลบหลักนี้เสร็จแล้วนะคะ1ลบ1ก็จะเหลือ0ค่ะตัวนี้ถูกยืมไปแล้วก็จะเหลือ0เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ1001ลบด้วย110จะเท่ากับ0011นะคะนี่คือคำตอบนะคะ เอาฐาน 2 อีกสักข้อนะคะ 1 0 1 0 1 0 ลบด้วย 1 1 1 1 นะคะ อ่ะลองลบดูค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกหลักที่ 1 0 เป็นตัวตั้ง 1 เป็นตัวลบ ลบไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 0 ตัวนี้จะมาขอยืมตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหลือ 0 นะคะ ตัวนี้จะเหลือ 0 แต่ที่ยืมไปจะได้ไปเท่ากับ 2 ค่ะ2ลบ1เหลือ 1 นะคะ ลบได้เลยนะคะ ส่วน 0 ตัวนี้ลบ 1 ลบไม่ได้ค่ะ ก็ไปขอยืมตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีก็มาขอยืมหลักต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้หมดนะคะ ตัวนี้เหลือ 0 แต่ตัวนี้ได้มา 2 ค่ะ พอตัวนี้ได้มา 2 ตัวนี้มาขอยืมไป 1 ค่ะนะไปขอยืมนะคะ มาขอยืมไป 2 ค่ะนะคะ ได้ไป 2 ตัวนี้เหลือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้น2ลบ1ก็เหลือ 1 ค่ะนะคะ1ลบ1เหลือ 0 ค่ะนะคะ ทีนี้อีกเหลืออีก 3 หลักนะคะ 0 ตัวนี้ไม่มีมาขอยืมตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีก็มาขอยืมตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้หมดค่ะนะคะ หมดค่ะ เหลือ 0 นะคะ ตัวนี้เหลือ 0 แต่ 0 ตัวนี้ยืม 1 ตัวนี้มาได้มา 2 ค่ะนะคะ พอ 0 ตัวนี้มีก็รู้ว่าตัวนี้ก็เหลือ 1ขอไปขอยืมมาต่อค่ะ ก็ได้มา 2 นะคะ ได้มา 2 ค่ะ เอา2ลบ1ตัวนี้ก็จะเหลือ 1 ค่ะนะคะ ตัวนี้เหลือ 1 นะคะ ดึงลงมาค่ะนะคะ ไม่มีตัวลบนะคะ ตัวนี้หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหมดแล้วค่ะคำตอบก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะนี่คือวิธีการลบเลขฐาน 2 การลบจะง่ายเพราะว่าลักษณะของการยืมมาแล้ว ลบยังไงก็จะไม่เกินค่าสูงสุดของฐานอยู่แล้วนะคะ ถ้าตัวลบน้อยกว่าตัวตั้งนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ การลบในฐาน 8 นะคะ การลบในฐาน 8 นะคะ ฐาน 8 ค่ะ ฐาน 8 มีเลขอยู่ 8 ตัวคือ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะคุณครูเอาเลข 5 4 2 นะคะ ลบด้วย 4 7 6 นี้ค่ะ ลบนะคะนี่คือฐาน 8 นะคะ หลักการลบในฐาน 8 ค่ะ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เวลาไปขอยืมนะคะ ตัวถูกยืมจะลดลงไป 1 แต่การยืมจะได้มาครั้งละ 8 ค่ะนะคะ นี่คือหลักการของฐาน 8 นะคะ เพราะนั้น2ลบ6ลบไม่ได้ค่ะนะคะ2ไปขอยืม 4 ค่ะนะคะ2ไปขอยืม 4 ที่อยู่ข้างหน้า 4 ตัวนี้จะถูกยืมลดไป 1 นะคะ เพราะนั้น 4 ตัวนี้จะเหลือ 3 นะคะ เหลือ 3 ค่ะ แต่การยืมมา 1 ครั้งของฐาน 8 จะได้มา 8 ค่ะ เอา 8 บวกกับตัวตั้ง 2 นะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 10 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ8บวก2เป็น 10 10 ลบ 6 เหลือ 4 นี่ค่ะเหลือ4นะคะตัวนี้เหลือ3ค่ะนะคะ3ตัวนี้ลบ7ลบไม่ได้3ไปขอยืม5 5ตัวนี้เหลือ4นะคะแต่ที่ได้มาคือจะได้มาอีก8 8บวก3เป็น11 11 7 8 9 10 11 11ลบ7เหลือ4นะคะแล้วก็4ลบ4ก็เหลือ0ค่ะเพราะนี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะ ตัวอย่างของฐาน8อีกข้อหนึ่งนะคะ6ลบ2ค่ะ6ลบ2เหลือ4ตอบได้เลยนะคะเพราะตัวตั้งมากกว่าตัวลบนะคะส่วน4ลบ5ลบไม่ได้นะคะ4ไปขอยืม3ค่ะ3ตัวนี้เหลือ2นะคะแต่ได้มา8ค่ะเอา8บวก4เป็น12 12ลบ5เหลือ7ค่ะ นะคะส่วน2ตัวนี้ลบไม่ได้นะคะลบ6ไม่ได้2ไปขอยืม1 1ตัวนี้หมดนะคะหมดค่ะเหลือ0แต่ได้มา8ค่ะเอา8บวก2เป็น10 10ลบ6เหลือ4นี่คือคำตอบของการลบฐาน8นะคะซึ่งครูบอกแล้วว่ามันค่อนข้างง่ายง่ายกว่าวิธีการอื่นๆนะคะนี่คือฐาน8นะคะ ต่อไปค่ะเป็นการลบในฐาน16นะคะ การลบของฐาน16นะคะ ฐาน16มีตัวเลขอยู่ทั้งหมด16ตัวนะคะ มีตัวเลข16ตัวคือ0ถึง9แล้วก็ A B C D E F นะคะหลักการเดียวกันค่ะนะคะถ้าตัวตั้งมากกว่าตัวลบลบได้เลยนะคะแต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบไม่สามารถลบได้ไปขอยืมหลักข้างหน้าค่ะเวลายืมนะคะหลักข้างหน้าจะลดลงไป1ค่ะแต่ว่าตัวเลขที่ยืมมาได้จะได้มาเท่ากับ16นะคะ ให้เท่ากับ16ตามชื่อฐานเลยนะคะอย่างเช่น ลบด้วย b 9 7อ่ะเอาตัวง่ายๆก่อนนะคะ9ลบ7ค่ะ8ลบ7โทษทีค่ะ8นะคะตัวตั้งมากกว่าตัวลบ8ลบ7ลบได้คือเหลือ1นะคะ แต่2ลบ9ลบไม่ได้ค่ะนะคะ2ค่ะไปขอยืม a ค่ะนะคะ a เหลือเท่าไหร่คะเหลือ9นะคะแต่ได้มา16ค่ะ เอา16บวก2เป็น18 18ลบ9เหลือเท่าไหร่คะเหลือ9ค่ะ นะคะเอา16บวก2ตัวนี้นะคะได้เท่าไหร่ลบ9นะคะแล้วก็ตัวที่3ค่ะ9ลบ b ลบไม่ได้นะคะ b คือ11แต่9ลบ11ลบไม่ได้9ไปขอยืม9ข้างหน้าค่ะ9ข้างหน้าเหลือ8นะคะแต่ว่าได้มา16ค่ะ เอา16บวก9เป็น25นะคะ16บวก9เป็น25 25ลบ11ค่ะ นะคะ25ลบ11เหลือ4เหลือ116บวก9นะคะเป็น25ค่ะ เอา25ลบ11นะคะ นะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ4 2ลบ1เหลือ1เหลือ14ค่ะ14ตัวนี้ตอบเลยได้ไหมคะไม่ได้นะคะ14ตัวนี้เวลาตอบต้องตอบว่า e ค่ะ นะคะ e ค่ะแล้วก็ตัวนี้8ตัวลบไม่มีนะคะดึงลงมาค่ะวันนี้คือวิธีการลบในเลขฐาน16ตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่2ของการลบเลขฐาน16ค่ะ นะ ตัวตั้งคือ5 9 e d นะคะ ลบด้วย6 d f โอเคอ่ะเดี๋ยวเลขเยอะๆหน่อยนะคะ ทีนี้วิธีลบค่ะตัวตั้งคือ d ตัวลบคือ f ลบไม่ได้นะคะเพราะ d คือ13 f คือ15นะคะ13ลบ15ลบไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้น13ตัวนี้จะต้องไปขอยืม e e ตัวนี้จากถูกยืมไป1จะเหลืออะไรคะเหลือ d นะคะเหลือ d ค่ะแต่ได้มา16ค่ะนะคะเอา16บวก d ค่ะ16บวกกับ13เป็น29ค่ะ นะคะ29ลบด้วย15ค่ะ f คือ15นะคะ9ลบ5เหลือ4ค่ะนะคะ2ลบ1เหลือ1ตัวนี้คือได้14 14ก็คือตัว e ค่ะตอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ d ลบ d แน่นอนตัวเดียวกันเหลือเท่าไหร่คะเหลือ0ค่ะ9ลบ6เหลือ3แล้วก็ดึง5ตัวนี้ลงมาเพราะไม่มีตัวลบนี่คือคำตอบนะคะนี่คือการลบในฐาน16ค่ะนะคะถึงได้บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าการลบเลขฐานนะคะจะค่อนข้างง่ายกว่าตัวอื่นนะคะ เพราะว่าลบยังไงก็จะไม่เกินค่าสูงสุดของฐานอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นฐานอื่นนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพิจารณาว่าตัวเลขที่ลบมันจะเกินค่าสูงสุดของฐานหรือไม่นะคะแต่การลบนี้ไม่ต้องไปคำนึงถึงอยู่เลยค่ะเพราะว่าถ้าลบไม่ได้ปุ๊บตัวลบค่าสูงสุดก็จะเป็นค่าสูงสุดของฐานอยู่แล้วนะคะก็จะไม่เกินค่าสูงสุดของฐานแน่นอนนะคะนี่คือวิธีการลบเลขฐานค่ะนะคะ หวังว่าคงจะมีความเข้าใจแล้วถ้าหากสงสัยตรงไหนสอบถามมาตามช่องทางที่สามารถติดต่อคุณครูได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ